พี่น้องยูทูบเบอร์คนไหนครับที่เพิ่งเริ่มต้นทำช่องตอนนี้ และผลที่ได้คือมันมียอดวิวน้อยเหลือเกิน มันจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดพี่น้องยูทูบเบอร์มือใหม่ครับที่มีปัญหาว่าทำคลิปไปแล้วเนี่ยยอดวิวน้อยเหลือเกินครับผมนะผมจะมาเล่าให้ฟังครับก็คือปัญหาข้อแรกนะครับที่เรามียอดวิวน้อยก็คือ คนดูหาคลิปเราไม่เจอนั่นเองครับหรือแม้กระทั่งว่าจะหาช่องเราไม่เจอเลยนะครับผมวิธีการแก้ไขก็คือพี่น้องยูทูบเบอร์มือใหม่หรือมือที่ทำมาแล้วแหละอย่าลืมสำคัญที่สุดเลยคือการตั้งชื่อวิดีโอครับห้ามตั้งมั่วๆนะเวลาที่เราตั้งชื่อนะครับก็จะต้องมี keyword หรือคำคำนั้นอยู่ในชื่อเราด้วยเช่นเราทำเนื้อหาเกี่ยวกับสอนทำอะไรดีเอ่ย แยมโรแม่แยมโรนะครับแล้วเราอยากให้คนพิมพ์คำว่าแยมโรเนี่ยแล้วมาเจอคลิปเราเพราะฉะนั้นชื่อวิดีโอของเราจะต้องมีคำว่าแยมโรด้วยนะครับอันนี้ต้องฝากสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่าด้วยนะครับชื่อวิดีโอต้องตั้งให้ถูกคนถึงจะหาคลิปเราเจอครับ ปัญหาที่2ครับที่ได้ยอดวิวน้อยเนี่ยมาจากการสังเกตของผมเองนะซึ่งอันนี้ถ้าจะผิดหรือถูกอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมสังเกตเห็นว่าช่อง YouTube ใหม่ๆเนี่ยนะครับผมนะเวลาที่เราเนี่ยค้นหาอะไรใน YouTube แล้วเนี่ย ช่องของพวกเราที่เป็นมือใหม่เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยจะไม่ถูกแนะนำโดย YouTube เรียกได้ว่า YouTube จะแนะนำส่วนใหญ่นะจะแนะนำช่องที่มีคนติดตามเยอะๆอยู่แล้วนะครับทำให้เราสูญเสียโอกาสที่จะได้ยอดวิวจากตรงนี้ไปเยอะเลยนะครับวิธีการแก้ไขครับผมก็คือถ้า YouTube ไม่ช่วยแนะนำช่องของเราเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองตามหลักของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าอัตตาหิอัตโนนะฮะโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับนะเราต้องช่วยเหลือตัวเองคือเขาไม่แนะนำเราเราก็ต้องเอาคลิปของเราเนี่ยไปแนะนำให้กับคนอื่นครับนะผ่านแพลตฟอร์มช่องทางต่างๆที่ผมเคยเล่าไปแล้วในหลายๆคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆเอาไปโพสต์เอาไปโปรโมทเลยนะครับเขาไม่ช่วยเราเราก็ต้องช่วยตัวเองครับ ปัญหาที่3ครับที่ยอดวิวน้อยครับเกิดมาจากว่าอย่างนี้นะครับเวลาที่เรานะครับโพสต์คลิปอะไรลงไปใน YouTube แล้วเนี่ยถ้าเรามีคนติดตามเมื่อไหร่แล้วนะครับนะคลิปของเราก็จะมีโอกาสเด้งไปแจ้งเตือนให้กับคนที่ติดตามช่องของเรา แต่เนื่องจากว่าเราเพิ่งเปิดช่องมาใหม่นะครับทำให้คนติดตามเรามันน้อยมาก ทำให้เวลาเด้งไปแจ้งเตือนเนี่ยอาจจะไปหาคนสัก3คน5คน มันก็เลยมียอดวิวน้อยจากคนติดตามที่มีน้อยนั่นเองครับผม วิธีการแก้ไขอันนี้ต้องตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะ ก็คือเราจะต้องทำคลิปลงมาเยอะๆ ให้มันมีคนติดตามเยอะๆ แล้วก็ต้องทำคลิปที่ดีมีประโยชน์ด้วยนะครับผม มันจะแปรผันตามกันมาเลยนะ คลิปดีมีประโยชน์แถมมีจำนวนเยอะด้วยลงบ่อยๆ อย่างนี้คนติดตามเยอะ คนติดตามเยอะเสร็จปุ๊บเราลงคลิปต่อไป มันก็จะเด้งแจ้งเตือนไปหาคนที่ติดตามเรากลายเป็นงูกินหางแบบนี้ อันนี้ตอบตรงๆเลย ไม่มีทางเลือกอื่นครับ ต้องทำคลิปเยอะๆ และมีประโยชน์ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมได้เจอบทความอันนึงครับอยู่ในหนังสือนะครับผมเขาบอกว่าขยันแบบชาวจีน โอ้เราคงเคยได้ยินนะครับตำนานเสื่อผืนหมอนใบครับนะจนกระทั่งสร้างกิจการใหญ่โตได้ที่ประเทศไทย เพราะคนจีนขยันมากครับผม และก็ให้สุภาพอ่อนน้อมแบบชาวไทย คนไทยครับเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ เพราะว่าเป็นกันเองนะครับมีมารยาทยิ้มสวย เพราะฉะนั้นเราต้องสุภาพอ่อนน้อมด้วยนะครับผม แล้วก็มีระเบียบวินัยแบบฝรั่งครับ คือฝรั่งเวลาทำงานเนี่ยครับโอ้โหเรียกได้ว่าทุกอย่างครับผมมีระเบียบวินัยมีกฎเกณฑ์กำหนดเป๊ะๆทุกคนทำตาม follow ตามนี้ป๊อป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 ทำให้บริษัทฝรั่งครับถึงใหญ่โตมโหฬารมีกิจการใหญ่โตมากมายครับผม แล้วก็สุดท้ายครับทำงานรวมพลังแบบญี่ปุ่นครับผมนะไปดูญี่ปุ่นทำแต่ละงานสิครับ อย่างเช่นงานโอลิมปิกที่ผ่านมาโอ้โหที่จัดแบบว่าได้ดีมากเลยครับนะเขารวมพลังการมีความสามัคคีกันมาก จนให้งานแต่ละงานของเขานะครับออกมาแล้วเนี่ยมัน perfect สุดๆเลยนะครับ สรุปก็คือขยันแบบชาวจีน สุภาพอ่อนน้อมแบบชาวไทย มีระเบียบวินัยแบบฝรั่ง แล้วก็รวมพลังทำงานรวมพลังแบบชาวญี่ปุ่น เอาไปใช้ได้เลยนะครับ พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านครับ มีคำถามอะไรสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราจะสู้ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปได้ไกลแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ